สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านหนองบ้านบัวนะครับตำบลคำขวาง
ตำบลดงขวาง
ตำบล
ดงขวาง
ดงขวางตำบลดงขวางนะครับอำเภอเมืองจังหวัด
นครพนม
นครพนม มาเบิงเรือดังของบ้านบัวครับ นี่คือเรือยอดบัวหลวงนะครับ เรืองามงามพี่น้องครับ นี่ พระอาจารย์เพิ่นเว้าประวัติเรือลำนี้ให้ฟังว่า สนามที่เขาจะไปแข่งขันนี่ณตอนนี้มันเหลือจากสนามพี่เนาะอ่ะคันไหนคันนี้ที่ไปแข่งขันนี่
ยังบ่ได้รับสมัครลักศิลาเนี่ย
หลักศิลาอำเภอตำบลเท่านี้บอกเขาหน่อยอ๋อพระธาตุพระธาตุครับ
อำเภอ
แล้วก็
ธาตุพนม
ธาตุพนม
แล้วก็อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ในตัวจังหวัด แข่งเรือยาวไหลเรือไฟ
ไหลเรือไฟนครพนมครับ
แล้วก็ที่บ้านนี่
ที่บ้านนะครับสมัยก่อนเรือเข้าไปยังไงเขาหน่อย สมัยก่อนก่อนที่เพิ่นมาปรับปรุงมาเฮ็ดเสาใหม่เรือลำนี้ได้แชมป์หลายสนามบ่
มันในแต่ก่อนมันเป็นเรือ30
อ๋อเมื่อก่อน
ยอดบัวหลวง
ยอดบัวหลวงเป็นเรือ30เราก็ไปเสียเป็นเรือ40
แล้วก็มาสร้างเรือ40เรือ30เอาไว้ไอ้สำหรับไอ้ซ้อมแล้ว
อ๋อหมายความว่าชื่อยอดบัวหลวง
มาตั้งแต่ต้นเลย
มาแต่ต้นแต่เป็นเรือ 30 ฝีพาย แล้วเรือ 30 ฝีพายนี่ตอนนี้เอาไว้เป็นเรือซ้อม
เรือซ้อม
แล้วไปทำสามเป็นทำ40 ขึ้นมาใหม่ก็ยังคงใช้ชื่อเดิมก็คือเรือยอดบัวหลวงอ๋อดูเรือลำนี้ทำมาเพิ่งจะปีกว่า
ชื่อเดิม หนึ่งเดือน
<laughs> เดือนเดียวเดือนหนึ่งนะครับ
เพิ่งเสร็จเดือนเดียว
เพิ่งเสร็จเดือนเดียว
ทำ15 วัน
อ๋ออ๋อเป็นเรือติดใช่ไหมเรือติดนะ
เรือแก้
ครับอันนี้ครับ
เรือแก้ใหม่
เอาก่อนหน้านั้นก่อนที่จะแก้นี่ทำมากี่ปีแล้วนี่
ปีเดียวเหมือนกัน
ปีเดียวเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจ เรือลำนี้ทำใหม่มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ พอทำปีที่แล้วเนี่ย พอทำเสร็จแล้วเรือมันไม่วิ่งนะครับ พระอาจารย์ก็เลยทำแก้ใหม่ มาตัดต่อใหม่นะครับ ตัดต่อใหม่เป็นเรือ 40นะเป็นเรือ 40 แต่ตัดต่อใหม่นะครับนี่ครับ เรืองามงามพี่น้องครับ ให้ทุกท่านได้เบิ่ง
อันนี้โครงอันนี้
นี่ครับ
โครงนี่โครงครับ
อ๋อ นี่มันไม่วิ่งก็เลย <laughs> ตัดใหม่ ไอ้นี่โครงเก่า
โครงเก่า
โครงเก่าที่ตัดนี่ครับ ตัดออก นี่สองฝั่งสองข้างนะครับ เป็นสองข้างก็ตัดออก แล้วทำใหม่นะครับนี่
แล้วตัดครึ่งอีก
ตัดครึ่งเรือนะครับ ตัดครึ่งเรือแล้วก็ทำใหม่นี่ครับ ผมนำภาพตัวเรือมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับนี่ครับ เรือยอดบัวหลวงนะครับ เป็นเรือเก่งของบ้านบัวนะครับ นี่ครับนำมาให้ทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับ และกาชุมชนบ้านบัวเนี่ยนะครับ เป็นชุมชนที่สมัครสมานสามัคคี เพราะเพิ่นทำการแข่งขันเรือยาวมานี่ 20 ปีแล้วนะครับบ่เคยหยุดนะครับ แข่งมาตลอด ตลอดระยะเวลา 20 ปีนะครับ ถือว่าเป็นชุมชนที่สมัครสมานสามัคคี นี่ครับ ผมนำบรรยากาศและความสวยงามของโตเรือมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับ
สองหมู่บ้านแต่สามัคคี
นี่ครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันครับ